แล้วเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่า สอง คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเป็นใคร และผู้แข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อเป็นคนสุดท้าย ก็คือผู้แข่งขันหมายเลข หก โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เต็มไปด้วยความประทับใจ ความซาบซึ้ง และถือเป็นภาพที่น่าจดจำภาพหนึ่งของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก
วันคืนที่เนิ่นนาน อาจผ่านชีวิตคน อาจเปลี่ยนใจคนให้เวียนหมุนไป
มีความสุขมากครับ มีความสุข มากๆ ร้องเพลงไป มองจำหน้าแต่ละคนจำภาพ เพราะว่าในเมื่อเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้เป็นซูเปอร์สตาร์ ผมไม่ได้มีความฝันว่าผมจะเป็นแบบพี่บี้หรือแบบพี่เบิร์ด ดังนั้นวันหนึ่งมีคนมาประมาณเนี้ย มีคนในมูนสตาร์นี่ยิ้มให้ผมตะโกนเรียกชื่อผม มันก็มีความสุขแล้ว ผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมากขึ้นเป็นหมื่นคน ครับ แต่สิ่งที่ที่ผมคิดต่อไปคือ เรียนร้องเพลงผมก็จะตั้งใจเรียนจะร้องให้มันดีขึ้น หรือว่าถ้ามีอะไรทำผมก็จะตั้งใจในสิ่งที่ ที่ผมมีโอกาสได้ทำไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร ตู้เติมเงินผมก็จะตั้งใจทำให้มันดี
เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม
ไม่เสียใจไม่เสียดายด้วยพี่ ไม่เสียใจไม่เสียดายด้วยถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าเป็นพี่อาจจะเสียดายแต่สำหรับผมผมไม่เสียดายผมไม่ได้คิดว่าการได้ที่หนึ่งมันจะทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้นกว่าการได้ที่สามหรือว่าการได้ที่สี่ได้ที่ห้า มันจะที่หนึ่งที่สองที่สามหรือผมไม่ติดรอบแปดคนนี้ผมก็จะทำให้แม่ผมให้น้องผม ดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าผมจะต้องได้ที่หนึ่งไม่เสียดายไม่เสียใจครับคนที่ได้เข้าไปก็น้องชายผม
จนเจอกับใครที่ดีสักคน นั้นว่า ยังไงยังไงก็คงไม่คืนกลับมา
พ่ออยู่ในใจผมเสมอ จริงๆผมไม่ได้เป็นคนเข้มแข็งเลย แต่ผมจะคิดว่าพ่อผมเป็นคนเข้มแข็งผมก็จะเป็นคนเข้มแข็ง ผมคิดว่าถ้าพ่อผมอยู่แม่ผมอยากได้อะไรแม่ผมต้องได้ น้องผมอยากเรียนหนังสือสูงขนาดไหน น้องผมต้องได้เรียน พ่อผมต้องหาให้น้องผมให้แม่ผม ดังนั้น ตั้งแต่เด็กจนโตมามันฝังใจผมมาตลอดว่า ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ช่าง ถ้าเกิดว่าแม่ผมน้องผมสบาย ผมจะทำ อนาคตมันจะยังไง ผมจะทำอะไรผมไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ผมก็ไม่ได้เคยคิดอยู่แล้วว่าเขาจะให้ผมมาเป็นพระเอกหรือผมมาแสดงหนังหรือผมจะต้องไปผมไม่เคยบอกเลยว่าผมอยากจะไปเป็น ซุปเปอร์สตาร์ ผมแค่บอกว่าผมชอบร้องเพลงความฝันของผมคือผมได้ร้องเพลงให้คนฟังนั่นอืมกับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือทำอะไรก็ได้ให้แม่ผมน้องผมสบาย
ได้แต่คอยเอาใจช่วยเธอทุกอย่างอยากให้เธอมีวันที่สวยงาม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากหัวใจนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ รักเธอเสมอ นานเท่าไรก็รักเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยัง เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไป เพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นและ
โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหกที่เดินเข้ามาตามหาความฝันด้วยความหวังที่จะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับตนเองและครอบครัว และเขาคนนี้ก็ได้ทำให้เราได้เห็นถึงคุณค่าของคำว่าความจริงใจที่เขามีให้กับคนไทยทั้งประเทศ ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ไปต่อคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกแต่ความจริงใจและสิ่งที่เขาพิสูจน์มาตลอดทำให้เขาได้ใจของคนไทยทั้งประเทศ
เงินที่ได้จากวีลูกทุ่ง เอาที่มันดูมีราคา
พี่โตโน่
พี่โตโน่ เออกลับมาแล้ว
ไอเฮีย
สบายสบาย สบายสบาย
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวไปเช็คของก่อนว่าลืมอะไรอีกไหม
เอาแล้วตรงนี้ล่ะพี่โตโน่
หืม
ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้อ่ะไม่เอาขับเหรอ
อะไร
ตรงหัวเตียง
มีเตียงไหนวะ
เนี่ยพ่อแก่พ่อแก่เนี่ย
เรากลับดิ แต่เดี๋ยวมันคนคนย้ายยังไม่ได้ เดี๋ยวแตก
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อแก่ลงไปก่อน
ทุกคนรอเต็มหน้าบ้านอะ
เออ
เต็มทางเข้าอะบอกจริงรถติดทางเข้ารถติด
ไม่ได้
สุดยอดโอ้โห
คนดีคนดีคนก็รัก
โอ้โห
กำลังด่ากูด้วยนะ
ถ้าไม่พูดจะหล่อกว่านี้วะ
ด่ากูด้วยนะ
เฮ้ยตามตามติดติดพี่ดิตามติดติดพี่
อ๋อได้
ตามติดพี่ตามติดติดแบบแสดงให้เห็นว่าแบบรักพี่ดิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
พรุ่งนี้ก็เจอกันพี่โตโน่เขาบอก
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ตอนเย็นเจอกันมาทำคอนเสิร์ตปิดด้วยกัน
กูเลยไม่เซอร์ไพรส์เลยมึงมาบอกกูทำไมเนี่ย
เอาเหรอ
เอ้ยพรุ่งนี้ไม่เจอ
เออยังไม่รู้เลย
เอาพรุ่งนี้ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่ทันละลิศ
เอ้ยนี่ของของของใครนะของใครนะ
เฮ้ยอันนี้ของใครเนี่ย อันนี้ของใครเนี่ย
แล้วทำไมเนี่ย
เอากลับไปได้ไหม
ของใครนะ
กูทำไฟไฟมาแน่กัน
เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วขอร้อง
กันมึงลากเป็ดไหมเนี่ยเอาล้อทางนู้น
เอาเอาเล่นมงเล่นมง
เราจะให้ให้พี่รีบไปไหนกันกันจะให้พี่รีบไปไหน
ไม่ ผมเตรียมไว้เฉย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะลำบาก
คิดว่าถือนี่อย่างเดียวพอ
ฮะ
จะได้ชื่นใจ
รีบมานี่มานี่มานี่
หัวแล้ว อะไรเลยพี่โตโน่ ดื่ม การมาดื่มนมร่วมสาบาน
กิน
นี่ขวดนี้มันมีคนเปิดกินมาแล้ว
กินพี่เพิ่งเปิดเมื่อกี้กิน
ไม่เชื่อ
จะได้โตโตจะได้โต
ไม่ กินก่อน
กินขวดอื่นกินขวดอื่นไม่ใช่ขวดนี้
เอาโค้กก็มีเหรอ
ไม่ไม่คุกกิน
เอามาให้หมดวันนี้มีอะไรเอามาให้หมด
แล้วฟันรอฟันรอ
เอามามามา
เอามาให้หมด
น้ำร่วมสาบาน
โอ้โหฟันรอ
แค่ของเรา
เพื่อพี่ใหญ่ ขอคารวะดื่มก่อนดื่มก่อน
ได้ พี่พี่ขอเปิด
เปิดเปิด เนี่ย
อ่ะได้ ไปหมด แด่น้อง ชื่นใจวะ
พี่โน้ตนี่ขอไว้ได้ปะ
อืม
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่ใช่ไม่ว่าอะไรนี่ว่าพี่ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่อะไรเลย
เฮ้ย แล้วไงเนี่ย ก็ไป
เฮ้ยของเกินหมดแล้วเหรอ
น่าจะหมดแล้วนะก็บอกนี่ น่าจะหมดแล้วล่ะ เว้ยมีนี่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวมึงตามมา
มา ยกเลยไหมเนี่ยหรือว่าไง
มึงจะเอาไปหมดทำไมนี่เดี๋ยวปล่อยปล่อยมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว
โอ้โห ความหล่อของเขาครับไม่เคยไปที่มันจะเป็นอย่างครับ
ทิ้งไว้เป็นตำนานเอา ทิ้งไว้เป็นตำนาน
ไม่เคยเห็นนะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งต้องเคลียร์ อ๋อคุณแม่
อ๋อคุณแม่
นึกว่า <laughs> คล้ายๆดูดูไปคล้ายๆอืม
ดูดูผมเหมือน หล่อนะ หล่อ
รอดิ
หล่อทุกรูปเลย
พี่กูสักอย่าง แม่พี่โตโน่สวยว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
แม่พี่โตโน่ สวย
แล้วรีบมายุ่งอะไรกับของพี่เนี่ยฮะ
เอ้า
วันนี้แกจะรัก
ไม่เคยเห็น
ฮะ
พี่ต้องกลับพบแกจะรัก
ฮะ ฮะ
ไม่เคยเห็นไงอยากดู
ไม่ได้มันสกปรกไงมือริทมาจับกรอบรูปพี่มันก็สกปรกไง
เฮ้ยอันนี้โคตรเด็ดอ่ะ
เฮ้ยอย่าดื้อดิแมวเฮ้ยมายุ่งอะไรของกูเนี่ย
แต่นั่นไง
เอ้านะนะนะ
นั่นไง
นะเอาไปไว้อย่าดื้ออย่าดื้อดิเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ไปยิงมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ไปอะไรนะ
ไปยิงมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ยิงเลย
เนี่ยจะจับไม่ได้จับ
สกปรกเฮ้ย ช่วยยกกระเป๋าหน่อยยกกระเป๋าหน่อย
โคตรดิ้นอ่ะ
เนี่ยกระเป๋ากระเป๋าไว้นี้กระเป๋าไว้นี้เลย
ว่าดีนะ
จำจำได้ไหมกระเป๋าไว้นี้
พี่เดี๋ยว แล้วอยู่กับกันนี่ <laughs> ตัวศาสตร์กินหัวไหมเนี่ย ไม่คุยกับใครเนี่ยจะมีใครมาเบรกเนี่ย กัน
ของเรามันประสบความสำเร็จแล้ว
กัน
อะไร กูจบสิ รองเท้าไม่ใส่อะ
เราสบายดิ
กันเองกันเอง มีลูกน้องครับใหญ่มีลูกน้องยกอย่าง
อันนี้เขาใหญ่โตโหฬารครับ
นี่ใหญ่โต
แล้ว เวลาน้องกันกับน้องริทเครียดว่าใครจะช่วยน้อง
นั่นแหละครับใครจะมาเปิดก้นให้ลิดดู
ครับ
กันเองมากครับพี่โตโน่ สุดๆมีมีอะไร
หากเราต้องจากกัน อาจจะด้วยเหตุใด เดี๋ยวความคิดที่คล้ายกัน เก็บไว้ดูต่างหน้า
กีตาร์หมอนสีชมพูเอาให้หมด
เออ
หมอสีชมพูอ่ะลืมไม่ได้
ลิด
ฮะ
ลิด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 
นั่นนั่นนั่นน่า ผมยิ้มหน่อย ผมยิ้มหน่อย
ของที่รักทั้งสามอย่าง ที่เราถือมาอยู่
ไม่ไงก็นั่งรถไงเวลาง่วงไง
เรือ
เพื่อ วันนี้ไปนอนไปนอนบ้าน ไหนเนี่ย
เออไปไหนเนี่ย
ไม่เรื่องของพี่ไงพี่จะเป็นคนที่แบบนั้นก็เรื่องของพี่แล้วไง
เอ้า
<laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวก็
ออกไปส่งหน้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ครับนี่ครับ ไปแล้วครบแล้วเดี๋ยวใส่รองเท้าไม่เจอ
ไม่ไม่ ทำไมไม่ได้ใส่รองเท้ามาเนี่ย
ให้มันเสร็จรอบเดียวเดียว
เฮ้ยทำไมตอนคนอื่นจะไปพวกมึงแบบ เป็นล่ำลาไงล่ำลาแบบภาพสวยงามไง
กูงง
เซ็น
ไม่
เซ็น รักนี้คิดถึงนี่เจอกัน
ไม่อันนี้เราเป็นแบบ
เออแล้วกันเองกันเอง
เฮ้ยไม่ไงทำไม
พี่ใหญ่
ไม่ได้เราต้อง เขาโคคอนเซปต์ความยิ่งใหญ่เราไม่เสียน้ำตาให้ใครพี่โตโน่
เออ
แน่นอนสิ
อืม
ขอให้พี่ใหญ่
สู่สุคติ
ดูดิ เดี๋ยวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
เดี๋ยวจะกินแล้วก็ซอยไปหาทุกวันจริงๆ
กินโค้กไปให้
ลิดลิด กูออกจากบ้านเลยกูไม่ได้เป็นไรไง
เดี๋ยวก็เจอกัน เดี๋ยวทำงานด้วยกันอยู่ดี
พรุ่งนี้ได้เจอแล้ว
พรุ่งนี้ก็เจอแล้วพรุ่งนี้ก็ทำคอนเสิร์ตปิดแล้ว เนาะ น้องพี่น้องพี่เป็นอะไรมากไหม
บิวบิว
บิวอ่ะบิวบิวไอ้เพิ่งอยู่ในช่วง
น้ำตาไอซิลัง
เอาไปเนี่ย
ไป ไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ยังถึงไป
ไปแล้วเด้อ อยู่มาไม่รู้กี่เดือนไม่ได้นับเลย
สองเดือนสามเดือน
กูจำได้เลยวันแรกที่กูเข้ามากูดีใจมากเลยบ้านหลังโตมาก
สองเดือนกว่า เดินเข้ามาหัวทองทองกันนะ
ที่หัวกูยังทองแดงอยู่นะ
เราก็เป็นเด็กรุ่นสงกรานต์อ่ะ
ไม่มึงไม่ได้หัวทองแดงมึงเป็นลายเสือดาว เอาละไปแล้วเฮ้ย
เอาไหนบอกนอนต่อ นี่
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตยังไงก็
ไม่อยู่ในตู้เย็นตู้เย็นว่าง ตู้เย็น
มึงเลิกตลกสักวินาทีหนึ่งเป็นไรสาระแล้วตอนนี้เป็นสาระแล้ว
อ่าอ่าบิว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 
หนึ่งสองสาม
เอ้าใครให้ยิ้มเนี่ย
ตั้งใจตั้งใจทำตั้งใจทำแล้วก็อย่า
โอเคโอเค ครับ
ไปกวนครูแหม่มมากเดี๋ยวครูแหม่มจะประสาทกินนะ อย่าไปไซโคแกมาก
โอ้ยไม่เลยพี่ ไม่ค่อยไม่มีเวลากวนเราทำไงอันนี้อย่างเดียวเดี๋ยวเจอกัน
ไปแล้ว
ไปไหน
ไม่มีคำอำลา ไม่รู้จะพูดอะไร พูดไปหมดแล้วอืมไม่จำเป็นหรอกนะ ตั้งใจทำ แล้วนี่จะย้ายกลับไปนอนห้องเดียวกันไหม
เดี๋ยวไปอยู่ห้องไหน
นอนเตียงพี่เหรอ
ที่มีตัวอะไรเยอะๆ
พี่การพี่การถามด้วยตอนเตียงพี่เหรอ
ที่ที่ตัวอะไรเยอะๆ
บงบุ้งหรือ
บุ้งบุ้งบุ้งภาษาบ้านเรา
บงมาละ
บุ้งบุ้งบุ้งภาษาไทย
บุ้งบุ้ง ไอ้บุ้ง
ขอโทษที่พี่เกิดมาเป็นคนอีสานนิด
เอ้าเกิดมาด้วยกันครับ
อะไร ไม่พี่ขอไม่เหมือนคนอื่นได้ไหมคือแบบคนไหนคนไหนก็จะเป็นแนวแบบ ขอขอเป็นแบบ ไปเถอะโน่มึงไปไป
ไม่ได้
เฮ้ย ตั้งใจทำตั้งใจทำตั้งใจทำคอนเสิร์ตให้มันดีนะ
เนี่ยในวันนี้เป็นวันที่
อืม
ครบรอบยี่สิบสี่ปีของพี่โตโน่
อะไร
ยังไม่ยี่สิบสี่ยี่สิบสามอยู่
พี่ว่าเราเลิกเพ้อเจ้อสักที
เออเจ้
เจอ
อ่าขอบคุณไปไปเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
ไม่ เอาได้เข้าตรงนี้ได้ไหมครับได้ไปกับพี่โตโน่ เกาได้ไหม
ขึ้นไปอาบน้ำไป ไปไปหมดแล้วไม่มีของอะไรแล้วกีตงกีตาร์ไปแล้ว
ไม่ธรรมะ
ไปไปไปเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปส่งที่บ้านไปเดี๋ยวส่งเดินไปส่ง
เอ้าเฮ้ยไม่
ไม่ได้
ไม่ก็คนคนอื่นมีแต่ไปส่ง
ไม่ไงก็จะต้องส่งพี่
พี่ขอเดินไปส่งพี่ขอเดินไปส่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาเอางี้ไม่ไม่พี่โตโน่เดินไปส่งเราเราก็เดินไปส่งพี่โตโน่คืนแล้วก็
พอละพี่ว่ามัน
เอา
กลับกันเลย
มันดูกัน
เอา
ครับ
เดี๋ยวก็ตื่นไม่ได้
แม่ดู
ดูแล้วอ่ะ
แล้วผม
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
ครับ
พี่ปุ๊กมาบริการให้
แล้วน้องนั่งไหน
โน่นั่งข้างหน้า
ครับ แล้วพี่ปุ๊กอะ
พี่ปุ๊กรออยู่บ้าน
พี่ปุ๊กอะ อ๋อครับให้เปิดประตูให้
ไม่ไม่ต้องเปิดให้แม่หรอกไปนั่งเอง
ให้ขอขอเปิดขอเป็นคนกตัญญูไง
สงสารเพื่อน แม่กลับแล้วเด้อ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อครับของลูก
โชคดีด้วยครับโชคดี โชคดีครับ
แม่ไปแล้วเด้อ
เอ้า
เปิดอีกอันนึง เปิดให้ไหม
ได้
เออเปิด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 
เฮ้ยไม่ไม่การลิฟไม่ต้องดิ
เฮ้ยนี่
ไม่อะไรเนี่ย
นี่ขอเปิด ใช่ครับขอบคุณครับ
มึงมึงเปิดกูปิดกูปิด
ไม่กูปิด
อะไรเนี่ย เอ้า โชคดีนะครับ
สวัสดีนะครับ
พี่น้องแล้วเดี๋ยวจะไปไป เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนลาก่อน ก่อนด้วย
เจอกันเจอกัน
รักพี่ไว้ เฮ้ยใจคุณเลย ใจคุณเลย
สู้
ไม่ถูกเลย
ฝากฝากบอกครูเลด้วยว่า คิดถึงอืมขอบคุณสำหรับ การออกกำลังกายที่หัดสอนให้เราวิ่งขึ้นภูกระดึง ไปเจอกันเจอกันน้อง
เฮ้ยเพิ่งไป เนี่ย
เมื่อถึงเวลา เราก็ต้องไป
เฮ้ยปิดประตูให้ปิดประตูให้
ขอบคุณขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยตั้งใจนะเว้ย
ครับ
เออตั้งใจตั้งใจดีใจมากๆที่ แก๊งเราอยู่กันจนครบสามคน เออ สู้สู้อืมสู้สู้เดี๋ยว
เจอกันพี่
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดไม่มีอะไรทำจริงๆจะมาดู
เอ้า
เจอกันเดี๋ยว
เฮ้ยสอบต้องมา
เออเจอกัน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 
บ๊ายบาย
สู้ๆตั้งใจนะเว้ยตั้งใจนะตั้งใจตั้งใจ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องน้องตาบ๊ายบายบ๊ายบายพี่โตโน่บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ มึงอยู่ทำไมเนี่ย
มึง
เอ้า
ต่อยกูไหม
อยู่กับบ้านกับมึง เบอร์ลม
เฮ้ย สองคนแล้วโหลิศ มีได้ไงวะตรงเนี้ย
มาจากไหนเนี่ย
นี่ของบอไหม
เฮ้ยอันนี้มันเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ย้ายห้องนอนย้ายห้องกูเหรอ
เออย้ายมานี่เลย ช่วยมันจบจบ
มึงเยอะคือให้กูขนของไปด้วยใช่ป่ะ
เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
หรือมึงจะเอาของไปนู่น มึงนอนนี่เฉย
กูนอนนี่เฉยแหละ
มึงมาแต่ตัวใช่ไหม
เออ
ตามใจมึง
ล้างหน้าไหม
กินหาอะไรกินก่อน
ล้างหน้าก่อนดีกว่า
ไม่ได้ถ้าถ้าถ้ามึงล้างหน้าปุ๊บเวลามึงหาอะไร
สิวมึงขึ้น
กูรู้แล้วขึ้นตั้งนานแล้วไม่ล้างก็ขึ้น
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่